นี่คือกล้วยน้ำว้ายักษ์นะคะ ที่เราเพาะที่เราเพาะไว้ได้นะคะ ในเข่งเนี่ยนะคะ เป็นระยะเวลาสามเดือนแล้วนะคะ ฉะนั้นนะคะ พอสามเดือนแล้วเนี่ยนะคะ นี่ยังไม่สามเดือนดีนะคะ ประมาณสองเดือนกว่านะคะ ถ้าสามเดือนจะโตกว่านี้อีก รากเนี่ยทะลุออกมาที่เข่งแล้วนะคะ ฉะนั้นถ้าท่านเอาไปปลูกนะคะ นำไปปลูกในลักษณะต้นประมาณนี้นะคะ คือสามเดือน จากการที่กล้วยน้ำว้ายักษ์ใช้ระยะเวลาสิบสี่เดือน วันที่ท่านลงปลูกในไซส์ขนาดนี้ ท่านจะเหลือระยะเวลาอีกสิบเอ็ดเดือน ก็คือทุ่นไปสามเดือนนะคะ ฉะนั้นนะคะ ถ้าเผื่อท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยนะคะ ต้องการบอกว่าเอาละตอนนี้เป็นหน้าแล้งนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนเอ่อกุมภานะคะ ฉันอยากจะไปปลูกในประมาณเดือนพฤษภาหน้าฝนเลย ก็สั่งได้เลยค่ะนะคะ ก็ถ้าต้นขนาดนี้ก็สองร้อยบาทนะคะ ฉะนั้นสองร้อยบาทเนี่ยท่านก็เอ่อไม่ต้องเอาไปตอนนี้นะคะ ท่านเอาต้นขนาดไซส์สี่สิบเซนไปนะคะ แต่ยังไม่ต้องเอาไปคุณสั่งบอก อาจารย์พัชนี เพาะใส่กระถางไว้ผมด้วยนะ ผมเอาร้อยต้นสองร้อยต้น หรือกี่ต้นก็แล้วแต่ ดิฉันก็จะบอกว่าถ้าต้องการไซส์สามเดือนก็ประมาณพฤษภามารับได้เลยนะคะ พฤษภามารับได้ พอเอาไปก็ลงปลูกเลยนะคะ เมื่อปลูก ก็เหลือเวลาอีกสิบเอ็ดเดือนเนี่ยที่ดิฉันบอกนะคะ พอลงแล้วเนี่ยคุมหญ้าได้เลยนะคะ แล้วก็โตไวด้วยไม่ต้องดูแลมากมายนะคะ ก็คือไม่ต้องมาดูแลเรื่องหญ้าเรื่องอะไรมากมายนะคะ ไม่ต้องไปให้ลูกน้องมารดน้ำอะไรเนี่ยนะคะ ฉะนั้นถ้าเผื่อท่านต้องการไซส์นี้นะคะ ก็สั่งได้นะคะ ดิฉันก็จะรับมัดจำท่านแค่บางส่วนเท่านั้นเองนะคะ แต่สรุปแล้วก็คือถ้าต้นไซส์นี้ก็คือสองร้อยบาทนะคะแต่ท่านจ่ายแค่มัดจำนิดหน่อยอาจจะสาม สามสิบบาทห้าสิบบาทวางมัดจำไว้นะแล้ววันที่มารับท่านก็จ่ายส่วนที่เหลือนะคะ ก็ตรงนี้นะคะ ท่านก็ไม่ต้องดูแลมาก แล้วก็พอดีหน้าฝนพอดี อีกสามเดือนเอานะ แต่อย่าเกินสามเดือนนะคะ เพราะถ้าเกินสามเดือนแล้วมันจะเอ่อล้นละนะคะ เรียกว่าล้นเข่งนะคะ ฉะนั้นนะคะ สั่งได้เลยนะคะ แล้วก็มารับหน้าฝนไปถึงก็ลงปลูกได้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ที่ท่านเห็นอยู่เนี่ย ก็ดิฉันเพิ่งเพาะไว้ได้ประมาณไม่ถึงอาทิตย์นะคะ มีท่านผู้ชมทางบ้านสั่งไว้พอสมควรทีเดียว สำหรับดิฉันเองก็เหมือนกัน ดิฉันก็ยังไม่ลงปลูกตอนนี้นะคะ เพราะว่าเอ่อแมคโครเนี่ยจะต้องเข้ามาทำงาน ดิฉันจะทำธุรกิจหลายอย่าง ฉันดิฉันก็ไม่ค่อยว่าง และแมคโครก็ไม่ค่อยว่างด้วยนะ ดิฉันก็จะเพาะไว้อย่างเงี้ยแล้วลงปลูกเลยค่ะ